คลิปนี้ผมจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเปิดกล่องของขวัญเพื่อตามหาผลเยติ และมาดูซิว่าผมจะใช้เวลานานสักแค่ไหนกว่าจะได้ผลเยติ และสำหรับคลิปนี้เราจะเอาผลปีศาจทั้งหมดไปแต่งต้นไม้ธรรมดาแบบนี้ ให้กลายเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้ และมาดูซิว่าผมจะทำได้หรือไม่ ผลเยติจะออกหรือเปล่า เอาละครับ มารับชมกันเลย เผ่ามังกร v สี่ รวมถึงเผ่า v สี่ tier สิบทุกเผ่า ทั้งหมดนี้มีครบแล้วอยู่ใน v สี่ Shop ไก่ตัน map ตกปลาก็มีนะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นต้นคริสต์มาสที่อยู่ด้านหน้าผมไหมครับ จู่ๆเนี่ยผมก็บันเจิดความคิดความคิดหนึ่งขึ้นมาได้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะทำต้นคริสต์มาสของตัวเองนะฮะใน map Blox Fruits นะฮะ ซึ่งของประดับเนี่ยจะเป็นผลปีศาจใน map map นี้ครับเพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดกล่องของขวัญครับ ตามหาผลเยตินะฮะ และเราจะเอาผลปีศาจทั้งหมดนะฮะ ไปตกแต่งบนต้นไม้สักต้นหนึ่งนะฮะ ใน map Blox Fruits ครับ ให้มันเป็นต้นคริสต์มาสนะฮะ ที่ประดับประดาไปด้วยผลปีศาจ แล้วมาดูซิว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้เวลานานสักแค่ไหนนะฮะ แต่ที่คิดไว้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในการเปิดกล่องของขวัญครับ แล้วมาดูซิว่าผมจะได้ผลเยติหรือเปล่า หรืออาจจะได้ผลมังกรก็ได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ใครจะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วเรามาดูซิว่าผมจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่า มารับชมกันเลย กล่องที่หนึ่ง เปิดสิ ว้าว ผลพระ กล่องที่สอง ผลฟีนิกซ์ ยาฮู วางเลย กล่องที่สาม ผลไฟ วางเลยฮะ กล่องที่สี่ บาเลีย วางเลย กล่องที่ห้า แมกมาปัง วางเลย กล่องที่หก ตีนหมี วาง กล่องที่เจ็ด แมกมา วาง กล่องที่แปด แสง วาง กล่องที่เก้า แมกมา อันนี้ข้ามมาเยอะเลยกล่องที่อะไรไม่รู้ เปิด เปิด บาเลีย มืด วาง เปิดกันต่อ ไฟ แล้วก็เพชรวางเลย แสง วาง เปิดพร้อมกันจะได้อะไร โคตรเกลือ เอาว่ากล่องแร่เปิดมา เฮ้ย มาว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วทิ้งไหนดีทิ้งไหนดีโอ้ตรงนี้แหละ ของแท้ของแท้มาแล้วของแท้โอ้โหเอาไปบูชาเจ้าเลยเดี๋ยวก่อนดิต่อไปมังกรก็ต้องมาครับอืมมังกรต้องมา เปิดแบบรัวๆประตูแมกมา มารอบนี้ไปเปิดก่อนซิผลลาย โอ้ผลไฟ ผลทรายเปิดอีก ผลอะไรวะ ผลไฟโหยังห่วย สามกล่องนี้วิญญาณยางและก็น้ำแข็ง แสงวาง ไฟวาง พระวาง ยางวาง สั่นก็วางไป แมกมาวาง วาง วาง โคตรกาก <laughs> แต่ละผลดูดิ เอาล่ะท่านผู้ชมครับผมใช้เวลาไปนานพอสมควรนะครับกว่าจะได้ผลปีศาจมากขนาดนี้นะฮะถามว่าได้มากี่ผลนะครับได้มาแปดสิบเอ็ดผลครับนะฮะไม่ถึงร้อยนะครับถ้ารออีกรอบนึงเนี่ยอาจจะถึงนะเพราะว่ารอบนี้มีเพื่อนมาช่วยแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลเยตินะฮะผลที่เราต้องการเนี่ยมันออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งต้นไม้เลยก็แล้วกันครับมาเก็บกันเลยได้เวลาไปตกแต่งต้นไม้นะครับแหมต้นคริสต์มาสที่ประดับประดาไปด้วยผลปีศาจของเรานะฮะจะเริ่มกันแล้วครับเก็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 บ ก็บเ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 ก็บซึ่งต้นไม้ที่เราจะตกแต่งนะฮะคือต้นนี้เลยครับผมนี่ นี่เพราะว่าต้นนี้นะฮะมันวางได้ทุกชั้นเลยนะครับเราจะเริ่มจากผลไหนดีอะเอาผลที่มีแสงวิบวับวิบวับนะฮะ และเรียบร้อยแล้วครับสำหรับต้นคริสต์มาสนะครับที่ประดับประดาไปด้วยผลปีศาจนะฮะทั้งหมด แปดสิบ กว่าผลนะครับแหม่ด้านบนเนี่ยจะเป็นผลเยติเลยนะฮะดูแหม่ไม่คิดว่าผลเยติที่เราต้องการเนี่ยจะออกถึงสองผลนะครับและด้านล่างนะฮะก็จะมีผลพระนะฮะผลฟีนิกซ์ผลกาวิตี้ผลสายฟ้าผลโมจินะครับผลเสียงผลแมกมาผลช้างนะครับผมผลซัน เออผลดีออกเยอะอยู่นะโอ้โหบอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะฮะไอ้มังกรสองตัวนั้นนะฮะรอโดผลอยู่นะครับโอเคในเมื่อคลิปนี้นะฮะเราทำต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะครับเราก็คงต้องให้คนที่มาช่วยเรานะฮะเก็บผลไปได้เลยนะครับโอเค เอาละเสร็จแล้วเก็บไปได้เลย เขาจะเก็บอะไรกันผมว่าเยติด้านบนนะเสร็จแน่นอน เออมาละมาแล้วเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้ว เลื้อยมาแล้ว ยังไงยังไงใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อน ไม่มีใครกล้าเปิดก่อนเหรอไม่มีใครกล้าเปิดก่อนแบบนี้นี่ เล่นพังต้นไม้ก่อนเลย <laughs> เอาหายไปไหนแล้วเยติเยติหายไปไหนแล้วเอาเห็นอยู่ผลหนึ่งอีกผลหนึ่งหายอ๋อยังไงไม่ไม่ใช่ว่ะเอาเยติหายไปหนึ่งผลเลยเอาโจรมาแล้วไม่มีใครเก็บเลยหรือเอาเอาอ๋อสงสัยกำลังหาอยู่เอาหาอ๋อหาเยติไม่เจอกำลังหาเยติอยู่ลีลาวะอ่ะผมเก็บก่อนอันนึงแล้วกันทำไมลีลาแบบเนี้ยเก็บก่อนแล้วนะเก็บแล้วนะเก็บแล้วหนึ่งผลนะ อ่ามีคนโดเยติไปแล้วหนึ่งคนครับคนโดเยติไปแล้วมีคนโดเยติไปแล้วผู้หญิงคนนี้คนโดเยติไปแล้วหนึ่งผลเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับถือว่าจุดมุ่งหมายของเรานะฮะสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าผลมังกรนะฮะจะไม่ออกทั้งสองผลเลยนะครับแต่ผลเยติก็มาครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ